ไม่งั้นเราแพ้ปืนไม่งั้นเราแพ้ปืนพกมันแน่ปืนพกมันยิงหัวนัดเดียวเราตายอ่ะ
แล้วเราจะยิงโดน มันซะหน่อย ตั้งใจตั้งใจ
ตั้งใจเราต้องทำคะแนนอุ้ยเนเตอร์ยิงเยอะสุดเลยน่ะ
โลโก้ขนาด <chuckles>
จะออกใช่ไหมพี่จะแฟด ใครใครขวางวะ
ผมผมเพราะมันไฟ
บอม
อยู่ไหนอะมึงยิงใครเนี่ย
ซ้ายซ้ายไอ้พิษพิษพิษ
พิษพิษพิษ
พิษพิษพิษ
ซ้ายขวานั่นน่ะนั่นเออสวย ระวังระวังช็อตระวังลอง ไม่ใช่อะไรวะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
สโมกมันสโมก
ทำไมเด็กติดเกมกันทุกคนเลยอ่ะ เด็กติดเกมอ่ะ
เอานำสิครับฮัลโหล
แป๊บนึงนะแป๊บนึงแป๊บนึง
เลยไปเลย
ซีทีซีทีระวังซีทีโผล่
นัดดูนัดดูลองก็ได้นะเออ ไอ้หลบรถนะหลบรถหลบตรงรถอ่ะเออนั่นแหละ
ไอ้ akasaseimo เนี่ยตัวติดเกมเลยดูทางแล้วอ่ะ
มันเป็ด
เดี๋ยวคุณต้องอยู่ ข้างล่างซีที
เฮ้ยมันมันเทียบมาติดแล้วมันติดแล้วมันติดมันมันเดินมาติดจอแล้ว
ดีนะ
อ่าล่องล่องล่อง
เอ้ย
ไปหลุดอีกแล้ว
เออ บูมสโมกไหม
ไม่เอา
ขวาบูม
มึงนะ อ่ะลงไป
มีกูสิ
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงบูมรอรอรอพี่ก่อนจะออกมิดใช่ไหม พี่มีแฟลชอยู่
อุ๊อยู่อยู่บีหนึ่งตัวออฟ
โอ้โอ้ยวิ่งมาอุ๊ย
พี่ไหนบอกวาบลอย
แป๊บนึงแป๊บนึง
พี่แล้ว
ออฟอะ
ไม่มีไม่มีสโมกอย่าออกเลยพี่กลับมากลับมาพี่
เนี่ย
อ้าวใครสโมก
นั่นนั่นนั่นเพื่อนไปเอหมดแล้ว
หลังเข้าขวานะไปขวานะขวาขวาขวา
ไอ้เหี้ยไปทางนี้ไม่ได้นี่ทรอยอยู่กลับกลับ
เออ
โอ้ my god ดิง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 เข้าไปที่กระบาลมันเข้าไปที่กระบาลมัน
<laughs>
<laughs> โดนกูนะ
บานมึงหรือเปล่า
กับ นี่นะกระบาลมันละเรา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 
เอออีกบาลอีกบาล
<chuckles> บ้านครับ
ไม่โดน ไปละทอย
ไอ้เหี้ยมีสองตัว
ใช่มีสองออฟไหม
ไฟ ยังออกนะ
ตัวเก่งมันตายแล้วพี่
บ้าสเดี๋ยวพี่ดูหลังฮะ
พี่ต้องพี่ต้องดัน ทุกคนต้องดันปืนกล
ฮะ
ปืนกลต้องดัน
ไม่ไปบีไม่ไปบีเหรอ
อุ้ยอืม
ปืนกลต้องดันดันต่อดันต่อไปแทน
นั่น
ลบ
ตัวแทนตัวตายตัวแทน
ลบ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 
ระวังหลังนะระวังหลังนะ วิ่งเกียร์ผมวางระเบิด
ระวังควันระวังหลังควัน
เอาเลย หลบนะเช็คดูดูหลังให้หน่อยนะ
ลอง ช็อต
ไอ้เชี่ยเอ้ย
ช็อตมา ช็อตมาอีกตัวหนึ่ง
Op short ตัวหนึ่ง short Op Op short short Op
ดูดูซ้ายดู A long หน่อยคนหนึ่ง ไอไอออฟออฟมาปล่อยมันวิ่งมา
คน
ช็อตตายจ้ะ
เหลือเหลือ Op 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 อีกตัวหนึ่ง ไม่ไม่ใช่ Op ดิเหลือตัวอะไรก็รู้
เอาบน
ละ
ล่างล่าง
โอ้โหไอปลา
เกือบตาย โอ้ยเยอะตกใจ
เรียบร้อย
ตัว อุ้ยเฮียเอ้ย
อุ้ย
โอ้ยไอ้เหี้ยหมด
ไม่โดนเลยสักตัว
ใครอยู่ฝั่งไหนใกล้เอาวิ่งไปฝั่งนั้นอะ ปุ่มพี่สโมกให้ก่อนนะแป๊บนึงเดี๋ยวพี่ลงมากลางให้
ระวังบีเลย
ช็อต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 
เฮ้ย ก่อนหน้านี้มันเล่นอินฟ r โนอยู่ไม่ใช่เหรอวะ
ใคร
ช็อตเพียบเลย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 
บาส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 ไปทางนู้นบาสไปทางนู้น
ไอ้ไอ้ จะบอกว่านัดมึงไม่ต้องมานี้
เอบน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 
เพราะไอ้เฮียเพราะว่าอยู่ตรงนั้นแล้ว
อุ้ยซีที
ล่างทิศหนึ่ง
โลครับช็อต
กูยิงไม่ตายฮัลโหล
ระวังระวังมิดเข้านะ
fucking shit
อ่าโดนเลย
ไอ้นั่นโล
fucking shit man
เออเอาเอามาให้หมด
จอห์นวิกอะรู้จักเปล่า
เนี่ยกูพีพีไบสันละ
พี่ผมจะ smoke ผมจะออก mid to B mid to B นะ mid to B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  เร็วไปเร็วไปเร็ว
ออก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 
เอว่าเอ เอเฮีย
mid to B to A
วิ่งไปเลย วิ่งไปเลย เก็บเอเค
มึงไปอะไรกันสามคนวะกูถามจริง
เอ
เฮ้ย มึงอย่ามาห้ามนะ อย่ามาพูด <coughs> นี่มันสูตรการเล่นที่สนุกที่สุดแล้ว
กระโดดยิงเอาเฮียไม่มีใครตาม
อบอมบอมอยู่นี่
ไอ้บาร์แม่งกากสุดว่ะโทษดิ
เฮ้ยเฮ้ยสัตว์พูดมากมาเล่นแทนกูเลยเฮีย
กูไปแล้วเจอกัน
ไปไหนของมันวะ
นั่นแหละพี่รอเนี่ยนี่น่าจะอยู่แถวนี้แหละ
สรุปโดนซีทียิง
พี่ฟังเสียงนะฟังเสียงรอรอรอบอมวางรอบอมวางพี่แล้วพี่ดึบก็ไปยิงมัน
วิ่งแฮนแน่แฮนแน่
นั่นแหละ แยกแยกแยกกระจายกำลัง
บัสบัสช่วยพี่ก่อนก็ได้อะถ้าจะเอาอะ
มาบีแล้วพี่ผมมาบีแล้ว
เฮ้ย ทันเนลออกกลาง
โมมีนะ เออนัดออกกลางระวังนะ
A short มี A short มี
นู่นนู่นไป short ไป short ไป short เต้ย <laughs> เต้ยไปทางนู้น
อุ้ย
ไอ้นัดตายว่ะไอ้นัดตายกลาง
short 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 อยู่บน short
เฮียเอก็มา
อยู่ซ้ายนะพี่อยู่ซ้าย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 
บอกแล้วว่าให้ไป short ก่อน ไม่ต้องมาทางเดียวกับพี่
เฮ้ยเอาเรื่องว่ะ
short นี่ปืนมันดีจริงว่ะ
โยกกลับไปเอลอง
นี่มันยิงไกลแม่นนะเนี่ย ปืนเฮียเนี่ย
ตั้มตามหัว
ไม่โดน
โหยโลโคตรๆเลย
เข้าเข้าซ้ายเข้าซ้าย ฝั่งระเบิด
แพนอยู่
ดูขวา
เฮ้ย
อุ้ย
ก่อนบัส
ขวามี
รถอีกตัวหนึ่งรถอีกตัวหนึ่ง
เออเดี๋ยวไอ้บูมเก็บให้หมด อยู่ข้างหน้าเลยครับ
ไป
โอ้โหรู้จักอะ
เชนโน
ติ๊ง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 
เมตาตัด
เวอร์จัดอะ
เออโคตรเวอร์เลย ยิงแบบซิงซิงซิงอ่ะ เอาปืนอยู่ไหนเอา เฮ้ยปืนน่ะ
เนี่ย
เอา เฮีย อะไรอ่ะ เอ พี ไน พี่ผมเปรียกเอ
เอ็มพีไน
พีไน ทุกคนได้นะ
เออ
หาวะ
ใช้ปืนเดิมอ่ะ
หาวะนี่นี่เอาไปเออ
เต้ยจะไปลองว่าเดี๋ยวพี่ไป short ก็ได้ฮะ
อ่ะ เดี๋ยวผมไปช็อตก็ได้พี่
เออวิ่งไปลองเลยเต้ยเต้ยไปเร็วกว่าพี่ ไปเลย
โอ้
ว่า short เข้า ลองด้วย ลองเพียบเลยกลับมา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 
ลองลองพี่
ใครดู short ให้ไหมใครดู short ให้อยู่ไหม
เออดู short ให้ด้วยนะ
น้องนั่งหน่อยนั่งหน่อยนัด
เอ๊ะลอง บอมบอม
นัดมึงหันไปไหนนัด นัดมึงหันไปไหน นัดมึงหัน
ลองลองลอง
กูนึกว่ามันอยู่ใน site โทษ
ไม่มี
บอม drop บอม drop ไม่เป็นไรบอม
ร้อนลน
bomb drop อยู่ไหน site
อยู่ใน site
ซ้ายซ้าย
มันกำลังเดินมาแล้วมึงไปไหนนัด
มามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
บาสมึงไปไหนมันเหลือตัวเดียวบาส
อ้าวเฮีย
บูมบูมออกไปเจอเลยซ้ายมือ รถ เออ
โอ้โหโคตรเวอร์เลยปืน ใครเอา เอ เค ไหมไม่เล่นแล้ว เอ เค อ่ะกูไม่รู้จักนี่โยนทิ้งเลยบินไน
มา
บีบีบีป่ะ อ๋อ short short
มี mid อ่ะ อุ้ย mid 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 เข้าแล้ว
short สองตัว short สอง
โอ้โอ้
ระวัง ซี ที นะ mid เข้าแล้ว
กลับมาหาพี่เพียบเลย กลับมาลองเพียบเลย
ช็อตสาม
สวยโอ้โห
เอาตัวท้าย short
เหลืออีกหนึ่ง
โอ้ยเฮียแล้วไอ้ตัดเลือดบัง
บอมอยู่นี่บอมอยู่นี่บูม
มึงรู้จักปืนกูแล้ว
กูไปทางนู้นดีกว่า ใครจะไปไหน เลือกเอา อย่าแฟดกูนะ
ไอ้เฮียมัน smoke short ป่ะ ได้ระวังเลยนะ
short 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 short
มามา มามามา
นัดดูดู
A long A long สองตัว
มามาครับ
A long ตัวหนึ่ง กำลังจะออก
อุ๊ย ตายเฉยเลยว่ะ
อุ้ยบัส
อุ๊ย short มีอีกตัวนึง short สองตัว
A short ครับ A short พี่พิมพ์
บูมบูมบูมแป๊บนึงแป๊บนึงพี่กำลังไป
ไม่ทันแล้วครับ
เฮ้ยเอ้ย
ไม่มีการแอบทั้งนั้นน่ะพี่มันมีแต่ผมไม่ก็มัน
อุ๊ย mid มีเอ mid มี op จ้ะ
off off mid off <coughs> ร่อง B นะ หรือ long short เงียบ
B เงียบ
มันไม่กล้าเล่นเร็วแล้ว
ไม่ตอนนี้มัน
กลัว
อุ๊ย
ตั้งน่าจะ เล่น
B smoke B smoke
กู smoke เองอันนั้นนะนะ
อ๋อตกใจหมด
mid พี่
ช็อตปะช็อต
mid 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 mid
แปด mid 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 mid
เฮ้ย B ว่ะ
โมงโมงโมงกูแปด
ขึ้น tunnel ไปอุโมงค์ขึ้น ไอ้บาสกลับไปเติมไปเติมนัดไปเติมนัด
เฮ้ยออกเข้าแล้วนัด
mid mid อีกตัว
พี่ไหวป่ะ สวยเต้ย
เออยิงละ
บอมมาบอมอยู่ไหน
กูว่าพี่ว่าตัวสุดท้ายนู่นไง
อุ้ย off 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 ฐาน off ฐาน
มา
off ฐาน off ไทยพี่
เออพี่พี่พี่มาเฝ้ามันเฮ
จริงๆ
เนี่ยกลัวมากเลยว่ะ ไปไม่ทัน A แน่เลย เกิดฝั่งนี้นั่นไง
ไอ้ไอ้นัทมันปลาอะไรวะน่ะ
เอ้า มาแล้วนะ เอลองอะ
มันเบียดมันเบียดไม่ลง
short ตายหนึ่ง
เอลองมา short
smoke A ตัตเตอร์ดู อยู่
A long A long
เฮ้ย mid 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 short หรือ mid เนี่ย
A long A long
ช็อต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  ช็อตเป็นกล่อง อุ้ยโอ้โห A short มาหนึ่ง
Short มา
short มาหนึ่ง
long long
ลองมาหนึ่ง short มาไอ้ลองมาลองลองลองเข้ามาเลย
เฮ้ย long มา
ไอ้เหี้ยไม่โดนได้ไงวะ
มัน Desert มัน Desert พี่มัน Desert
ไปไหนล่ะ
อยู่ลองนั่นน่ะ
เฮ้ยปืนสั้นก็ก็หัวแตกได้
นัดนัด
สัตว์แม่งไม่ยิงกันสักที แต่ถ้าวิ่งไปทางนู้นแม่งพี่กำลังคิดว่าพี่วิ่งไม่ทันมันหลายรอบแล้ว
โอ้ยมัน smoke mid มัน smoke mid มัน smoke short มัน smoke short
ระวังนะไอ short อะ A long โคตรเงียบเลย short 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 วิ่งไปละ short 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 เยอะนะ
มามา
แอบหลังกล้องไว้อะ short short เพียบเลย short เพียบเลย
ไอ้มันเข้า smoke เข้า smoke B smoke B smoke B
Mid to B เหรอ
เออ
tunnel มี
ปุ๊บ อาจจะเพิ่งตายนะออกไป
กูดู mid mid จะไม่เข้าเนี่ย
ไอ้เหี้ยเอ้ยมิด นัดดูไว้
A long กลับมา long กลับมา long อยู่ mid อยู่ mid อยู่ mid ระวังสีส้มอะฝั่งซ้าย
อุ๊ยโอ้ โล
เข้า short เพียบเลย
นัดนัดดู ดู
A short low A short low ตัวนึง
ดูไหนวะเนี่ย
A long โดนยิงละพี่ low เนี่ยสิบสองสิบสองวะ
A long ก็นั่นนะเอนั่นน่ะยิง เลย
ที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 
ยิงเลยยิงเลยยิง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 เออ
อีกตัวหนึ่งวิ่งขึ้นซ้ายไปแล้วพี่
เอา
ยิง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 เอ้ยอยู่ข้างล่าง
อยู่ซีทีครับ
โอ้ทีที
เออ
เออ ไม่ได้ไม่ได้เอ้ยไม่ได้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  เฮียพี่วิ่งไม่เคยทันมันเลยวะ ระวังบี A long โคตรเงียบ
มามามาบี
A short มา
ระวังบี
บีบีบี
หรือ mid
บีแน่นะพี่ย้ายแล้วนะ
ไม่ไม่เดี๋ยวพี่พี่เดี๋ยวมัน smoke
พี่พี่ดูลองหน่อย
เหมือน A short ตัวหนึ่งนะเต้ยระวังอุ้ยเฮียโหกลางไอสัตว์เอ้ย
อ่า
เต้ยต้องอยู่คนเดียวแล้ว
บีหายหมดจ้า
สวย short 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 อีกสวยเต้ย
อุ้ย
ไม่ได้ดูลองให้วะแป๊บนึงนะ
tunnel ตัวหนึ่ง
ทางนี้แล้วกัน
สวยเต้ยสวยนัด
ไว้
ทันเนลตายจ้า
สวย
เอ๊ะ
เรียบร้อยเออ
สวยสวยสิบสองแล้วเราสิบสองแล้วโอเคแล้วเราสิบ
เอ๊ะ
โอ้
สองแล้ว
เหี้ย
สุดด้วยไอ้เหี้ย
ซื้อคิดด้วยซื้อคิดด้วยซื้อคิดทุกคนคิด
ไอ้เหี้ยซื้อคิดทุกครั้งตายใช่ตายทุกครั้งเลยที่ซื้อคิดเนี่ย
เออเออลืมลืม
ซื้อไปก่อนซื้อไปก่อน
โอ้โหซื้อไว้ก่อนกูตายทุกครั้งเลยซื้อไว้ก่อนเนี่ย
งั้นตาสุดท้ายแล้ว ชนะก็คือชนะ
ไปรัดรัดรัดบี
อุ้ยมาแล้ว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 
ไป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 ให้หมดเลย ไปให้หมดเลยไปให้หมดเลย ไปให้หมดไปให้หมด เต้ยเต้ยระวังออกจากมิดฝั่งซ้ายวิ่ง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 
เฮ้ยไอ้เหี้ยเอ้ยกระสุนเกือบหมดสวย
วิ่งวิ่ง วิ่ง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 
ไม่มี
ไปแล้วเข้าอยู่ซ้ายแล้วอยู่ซ้ายแล้ว
โอ้ ไม่ไม่มัน
ขวาเลย
โอ้ยสองตัวพี่ประตู
โอ้โห พี่โลตัวหนึ่งโลจัดตัวหนึ่ง ไอ้หน้ากากโล
โอ้โห
เสมอ
มันสองที่เดียวกันวะขอโทษ ไอ้เหี้ยโดนสองร้อยไอ้เหี้ยพีพีไม่มาแล้วมั้ง
มาแล้วไปแล้ว
ไม่มาแล้วมันไปแล้ว
โอเคขอนอนก่อนนะครับวันนี้
โอเคครับ
ครับผม
อีกนิดเดียวก็จะขึ้นสิบแล้ว
โชคดีโชคดี
เนี่ยยศ